ตัดสินใจซื้อเยอะขนาดนี้เพราะว่ามีความแค้นในใจครับ คือผมไปเดินตลาดแห่งหนึ่งนะครับ ไปเดินห้างแห่งหนึ่งที่เป็นร้านอุปกรณ์แต่งรถใช่ไหมก็แบบเฮ้ยมันมีน้ำยาฉีดพ่นกระจกสำหรับรถยนต์ที่เอาไว้เติมในรถยนต์เห็นไหมแล้วเราก็กดปุ่มฉีดอะผมถามเขาว่าขวดนี้เท่าไหร่ มันขวดหนึ่งประมาณแบบไม่ถึงหนึ่งลิตรนะเขาบอกว่า สองร้อยห้าสิบ บาท สามารถเอาไปผสมกับน้ำเปล่า เพื่อที่จะเติมได้หลายครั้งอะไรเงี้ย ผมก็บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันแพงไป แล้วเขาก็ตอบผมมาว่า โอ้โห ถ้ามันแพงอ่ะ น้องอ่ะ เอาน้ำเปล่าเติมเถอะ แล้วก็พนักงานคนก็เดินมา พนักงานคนนั้นก็บอกพนักงานคนนึงว่า ไม่ เขาจะซื้อน้ำยาเช็ดกระจก แต่เขาบอกมันแพงไป ซึ่งสำหรับผมอ่ะ ทำไมเราจะต้องซื้อน้ำที่จะฉีดทิ้งอ่ะในราคา สองร้อย หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทวะ เพราะว่ายังไงมันก็เป็นน้ำที่ฉีดทิ้งอยู่ดีนึกออกปะผมก็เลยไป search ออนไลน์ สรุปว่าเจอสินค้าตัวหนึ่งครับ มันเป็นเม็ดแบบนี้ เม็ดฟู่หนึ่งเม็ดเนี่ยผสมน้ำได้สามลิตร ก็คือเติมได้เต็มถังเลยอะแล้วราคาเท่าไหร่รู้ป่ะ ไม่ถึงห้าสิบสตางค์ครับสองเม็ดเนี่ยไม่ถึงหนึ่งบาท เอาง่ายทั้งกองเนี้ย มีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดอะ ผมซื้อมาในราคา สี่สิบ บาท โดยที่มีโค้ดลด ก็คิดดูผมก็น่าจะใช้ได้ประมาณปี สอง ปีอะในราคา สี่สิบ บาท ผมคิดว่ามันเป็นราคาที่เหมาะสมก็เลยจะมาบอกต่อทุกคนครับว่าเราควรจะมีน้ำยาฉีดกระจกรถยนต์ใช้ เพราะว่าจะได้ไม่เกิดคราบน้ำเราไม่จำเป็นจะต้องไปจ่ายแพงขนาดนั้นครับ เพราะว่าส่วนประกอบหลักๆมันก็คือน้ำอะตัวส่วนผสมมันก็นิดเดียวอะเม็ดเดียวมันก็สามารถเติมได้สามลิตรละแล้วเราจะไปซื้อน้ำยาฉีดกระจกแบบแพงๆทำไม เพราะบางยี่ห้อก็บอกเลยว่าก็อาจจะผสมสีอยู่แล้วด้วย อันเนี้ยก็มั่นใจได้นิดนึงหรือเปล่า เพราะว่ามันมีฟองไง มันไม่ใช่แค่สี แล้วผมลองใช้แล้วก็คือกระจกใสจริงๆนะครับ